สวัสดีจ้า ยายเอ็มพาเลาะจ้า มื้อนี้มาเลาะป่าจ้าพี่น้อง ว่าจะมาหาเก็บผักหญ้าธรรมชาติเนาะจ้า อยู่ป่าอยู่ฮ่องจ้า ว่าที่แน่ๆ ก็ว่าสิมาเลาะผักคอนแคนเด้อจ้า พิกัดกับป่าบ้านหนองเม็กจ้า ตำบลหัวข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า มื้อนี้ก็วันที่ 24 กุมภาพันธ์จ้า ใกล้ๆ สิสิ้นเดือนอีกแล้วจ้า ใกล้สิฮอดเดือนมีนา มีนา เมษา ฝนตกห่ำก็เห็ดใกล้เริ่มใกล้แล้วล่ะจ้ะพี่น้อง คันฝนตกแน่ก็เริ่มเห็ดใกล้สิออกแล้วจ้ะ แต่ว่าช่วงนี้มันก็ยังฝนบ่ทันตกเด้อจ้ะ ยายจะมาเลาะหาผักคอนแคนจ้ะ สิหมานหรือบ่หมานจ้ะ นี่จ้ะ เป็นกกผักคอนแคนจ้ะ ดอกแรกแหกหมานจ้ะ พ้อดอกหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ผู้เดียวมือเดียวคือเก่าละจ้ะ มาจ้ะนี่ ยายจะเอาให้เบิ่งเนาะจ้ะ ยายจะก้มลงมาให้เบิ่งจ้ะ ว่ายายจะได้ต้มหรือบ่ได้ต้มเนาะจ้ะ นี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ พ้อดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง บ่ทันอันนี้จ้ะ งามอยู่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าลุ้นต่อจ้า แม่พี่น้อง เพิ่นลอยออกตอนใด พ้ออยู่นี่สี่ซ้อจ้ะ นี่จ้ะ นี่ยายจะก้มลงให้เบิ่งอีกเด้อจ้ะ จ้ะ สี่ซ้อจ้ะ สี่ห้าซ้อเนาะจ้ะ พ้อ นี่จ้ะ แบบนี้ของหมานเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะ ซ้อหนึ่ง มาจ้ะนี่ เพิ่นเป็นซ้อเป็นหมากเลยจ้ะพี่น้อง ก็บ่ทันเป็นเนาะ พอดีแกะแซ่บซ้ำนี่จ้ะพี่น้อง ยายสิก้มลงให้เบิ่งอีกเด้อจ้ะ ป่า ยายถ่ายป่าเพิ่นให้เบิ่ง ป่าเห็ดนะจ้ะ นี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่ นี่ยายก้มเอาก่อน พ้ออีกซ้อหนึ่ง ยายสิก้มให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ย่างจนเมื่อยได้ เจ้าสิเห็นแต่ละยอดเนาะจ้ะ โอ้โห โอ้ย <coughs> หมุนป่าเตยจ้ะพี่น้อง โอ้ย กองลงก็บ่ได้ ฮกแฮงจ้ะ นี่จ้ะ เพิ่นออกซ้อแล้วจ้ะ แต่ว่าบ่ทันเฒ่าเด้อจ้ะ บ่ทันอันแก่จ้ะ ยังอ่อนๆ อยู่จ้ะ บ่ทันบานจ้ะ กว่าสิพ้อยอดหนึ่งย่างจนเมื่อยเด้อจ้ะพี่น้อง เลาะตามห้วยตามฮ่องตามป่าเตยฮกๆ ในฮ่องเนาะจ้ะ สิมีบ่มีมาลุ้นกับยายเบิ่ง ยายสิกองเบิ่งกันเนาะจ้ะพี่น้อง หากินยาก พ้อซ้อหนึ่งจ้ะพี่น้องนี่ เห็นบ่จ้ะนี่ เห็นบ่จ้ะนี่ งามๆ เลยจ้ะ ต้นเพิ่นก็หลายอยู่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะน่ะ แม่นเบิดเด้อจ้ะนี่ นี่ เวิ้งมาเก็บ เวิ้งมาหากะเลาะตามป่าเห็ดแหละจ้ะ บ่ได้ขึ้นภูจ้ะ เข้าไปภูอาจสิได้กินเนาะจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ เวิ้งหาจ้ะ ตามฮ่องน้อยๆ จ้ะพี่น้อง ถ้ามาลุ้นกับยายว่าสิได้ต้มหรือบ่ได้ต้มเนาะจ้ะ บ่จ้ะ ซ้อหนึ่งจ้ะพี่น้อง ยายจะกองลงให้เบิ่งเด้อจ้ะ หากินยากจ้ะ ผักปีนี้ เพิ่นออกบ่ดีปานใด โอ้ย นี่เด้อจ้ะ นี่เห็นบ่จ้ะนี่ ย่างจนเมื่อยเด้อจ้ะ สิเห็นซ้อหนึ่งนี่ เพิ่นออกแหนงออกนี่ล่ะจ้ะ แต่บ่ทันบานเด้อจ้ะ ซ้อหนึ่งจ้ะ เห็นบ่จ้ะ นี่จ้ะ กว่าสิพ้อแต่ละซ้อนะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ย่างนำโคกเลยจ้ะพี่น้อง เลาะฮ่องป่าเห็ดเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าไปสรุปผลงานอยู่รถเด้อจ้ะ แห้งแฮงจ้ะพี่น้อง คืนฝนก็ตกมาหน่อยหนึ่งจ้ะ ก็ชุ่มนิดนึงจ้ะ แต่ว่าก็แดดออกมาแห้งคือเก่าละจ้ะ เพราะว่าฝนตกบ่แฮงเนาะจ้ะ ตกค่อยๆ เดี๋ยวไปสรุปผลงานอยู่รถเด้อจ้ะ ว่าสิได้ต้มหรือบ่ได้ต้ม มาฮอดรถแล้วจ้ะพี่น้อง ยอดมาก็ส่ำนี้ละจ้า บ่เต็มตาปานใดเนาะจ้ะ คลิปนี้บ่มีหยังหลายจ้า จ้ายายเอ็มพาเลาะจ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อจ้า ทุกติดตามจ้ะ ขอบคุณที่คอมเมนต์มาหายายดีๆ เด้อจ้ะพี่น้อง ยายก็ตอบไปบ่ทันเบิดจ้ะ คลิปนี้ก็เท่านี้แหล้วเนาะจ้า สวัสดีจ้า